เบิดครั้งยิ่งใหญ่ของมิติต่อหน้าเหล่าโกเซนทั้งหมดนะครับ ผู้ที่ปรากฏตัวขึ้นมาณมิติแห่งนี้ ก็คือพระเจ้าแห่งดวงอาทิตย์สีดำอันยิ่งใหญ่ไฮเปอร์เลียนนั่นเอง เมื่อไฮเปอร์เลียนมาถึงก็ได้ร้องคำรามลั่นนะครับ โลกของข้านั้นคือเปลวเพลิงสีดำอันร้อนแรง ดาบแห่งเปลวไฟจะเผาผลาญทุกสรรพชีวิตในจักรวาล สิ่งใดที่ขวางหน้าคมดาบนี้ แม้กระทั่งน้ำทะเลก็ยังเหือดแห้ง ทุกสิ่งจงสังเวยต่อหน้าคมดาบแห่งเปลวไฟของข้า การต่อสู้อันดุเดือดนั้นใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ มาดูฝั่งของลิโทสกันหน่อยนะครับ ตั้งแต่โดนจับตัวมาเธอนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ ในช่วงที่ลิโทสนั้นหลับไหลอยู่นะครับ เธอนั้นก็รู้สึกถึงเสียงเพลงกล่อมเด็กอยู่เป็นระยะ แต่ในตอนนั้นเอง เสียงนี้ก็ได้ปลุกให้เธอตื่นขึ้นมานะครับ และเธอก็ได้พบว่าเบื้องหน้าของเธอนั้นมีนาฬิกา